สวัสดีค่ะ ศูนย์วิทยุพระราม หนึ่งเก้าเก้า สำนักป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย อยากจะชวนเพื่อนๆทุกคนมาเรียนมาฝึกปั๊มหัวใจให้ได้คะแนนและฝึกการใช้เครื่องกระตุกหัวใจเอ
เราจะเริ่มเรียนกันตามหลัก
อี ดี
American Heart ปี สองพันยี่สิบ ค่ะ หนึ่ง ประเมิน สอง ปลุก สาม ประกาศหาผู้ช่วยเหลือค่ะ โดยการโทร หนึ่งหกหกเก้า นะคะ หลังจากนั้นเราจะรีบปั๊มหัวใจ หลักการปั๊มหัวใจวางส้นมือ ตรงจุดกึ่งกลางของหัวนมทั้งสองข้างค่ะ มือประสานล็อกนิ้วนะคะ แขนตึง ข้อศอกตรง ลำตัวตั้งฉากค่ะ ให้เป็นแนวดิ่งเลยนะคะ หลังจากนั้นจะกดเป็นจังหวะให้หน้าอกยุบตัวลงไป หนึ่งส่วนสาม ของความหนาตัวของหน้าอกค่ะ กดให้ได้ความเร็ว หนึ่งร้อย ไม่เกิน หนึ่งร้อยยี่สิบ ครั้งต่อนาทีค่ะ ถ้าทุกคนกดผ่านหุ่นสกอร์ CPR จะมีคะแนนเด้งขึ้นไปที่กล่องให้คะแนนตามรูปเลยค่ะ อยู่บนตัวหุ่นเลยนะคะ มาเรียนพร้อมๆกันอีกทีดีไหมคะ เริ่มเลยค่ะ
เก่งมาก เก่งมากค่ะ เก่งมากค่ะ มันได้อ่ะ โอ้โห ขอป้ายเอาป้ายหน่อย ขอป้ายหน่อย ขอป้าย
ต่อไปเป็นการช่วยหายใจแบบ mouth to mouth และการใช้ pocket mask กันค่ะ มาเรียนมาฝึก CPR กันเยอะๆนะคะ แล้ววันหนึ่งคุณเองอาจจะได้มีโอกาสเป็นผู้ให้ ให้ชีวิตกับผู้อื่นได้อย่างปลอดภัยค่ะ ต่อไปเรามาดูพี่ปุ๊อัญชลีปั๊มหัวใจกันค่ะ ดูคะแนนพี่ปุ๊สิคะ ได้คะแนนเต็ม สามสิบ เลยค่ะ เราเชื่อว่าทุกคนทำได้ค่ะต่อไปนะคะ เรามาเรียนการใช้เครื่องกระตุกหัวใจ เอ อี ดี สี่ โฟร์ กันเลยนะคะ เอ อี ดี สี่ โฟร์ เป็นเครื่องที่ใช้งานง่าย ปลอดภัยต่อผู้ช่วยเหลือค่ะ เริ่มแรกเลยค่ะ กดปุ่มเปิดเครื่องค่ะ เตรียมผิวหนังนะคะ โดยการเช็ดบริเวณที่เปียกให้แห้งค่ะ หลังจากนั้นหยิบแผ่นสื่อนำไฟฟ้ามาแปะตามรูปได้เลยนะคะ แผ่นที่หนึ่งให้แปะใต้ไหปลาร้าขวา แผ่นที่สองแปะใต้ชายโครงซ้าย หลังจากนั้นฟังเครื่องวิเคราะห์ค่ะ เมื่อเครื่องวิเคราะห์เสร็จแล้วเครื่องจะสั่งให้ช็อตให้เราทุกคนพูดว่าฉันถอย คุณถอย ทุกคนถอย เคลียร์ทุกคนออกให้หมดนะคะ หลังจากนั้นกดปุ่มช็อตค่ะ หลังจากช็อตแล้วเราต้องรีบปั๊มหัวใจภายใน สิบ วินาทีแรกเลยนะคะ เราจะเริ่มกดปั๊มหัวใจที่ สามสิบ ครั้งค่ะ สลับกับการเป่าปาก สอง ครั้งค่ะ ทำอย่างนี้ หนึ่ง รอบ พร้อมกับเริ่มปั๊มหัวใจและสลับการเป่าปาก สอง ครั้งนะคะ ต้องการเรียน CPR เอ ดี ติดต่อพวกเราได้เลยนะคะ เรายินดีบริการค่ะ
แล้วแวะมาเรียน CPR กับพวกเรากันนะคะ